ในคืนนั้น พราหมณ์นอนเหนือ สิงคอนขอบเขตพระอาวาส นุทนาถมิ่งมัดสีนิทาฝัน ก่อนจะหลับกระซาบกระส่ายอัศจรรย์ สุบินนั้นมีดังนี้ กวีกลอน กล่าวถึงนางมาสีแก้ว แววมณีสีปราดผู้ฉลาดโลกนี้ มาเสียงดอกวางน้ำ พอเมื่อสัตตมาสข้ามถึงเขต 7 เดือน มาทำเพียรถือศีลกฐินวงโกฏกว้าง ดวงมโนรโสได้แต่พัดลายปราสาท บ่ขยาดย้อนยานมารกาสิพาฟัน ปกติทุกมื้อนั้นต้องเดินป่าหัวมัน ส่วนกนาและชาลีฝากพระสามีไว้ มื้อนี้ตาเว้นได้แสงอายนอดับมอด พระจันทร์ทอส่องพื้นแทนไว้หมอกบัง เหลียวเบิ่งเมฆกายกลาง เหลียวเบิ่งเมฆกายกังดุจดังอาสวะ ผู้บ่มีธรรมะ กิเลสเผากระจายเอามาเสียวบุตราน้อย ทั้งสองเอ้ย นั่นนอนก่อน มือตั้งธูปประนมกร วอนถึงศีลสืบสร้าง พระไทยห่างได้เพิ่งพามนะ เสียงลมพัดสู่สาสงัดป่ามาสงวนนะ ลมหัวนอน หัวนอน ลงไปสะเดิดเดือทางเพิ่ง ว่าโตเพิ่นหรือลังลาย อันตรายมองออม นั่งสำรวมสติของ กรรมฐานนั้นไว้กระบองใต้หม้อแสงนะ มองไปใส่กระบ่แจ้งผ้าไพแจ้งลมตี ดูดังมีคนเคาะป้องทวารไหลครั้งดวงจิตทางผวังลา จนเวลาถึงดึกดื่น ตาบ่มื่น หลับคับไข่ข้าวน้อยก็เกิดลาง ฝันว่านางนั้นถึกสร้างวิ่งไล่ออกใจหาย แล่นหนีตายพัดมีชา ย มีใจ คันร่างกายจะหมิ่นหมอ มาจับคอพระนางไว้ ตัวกะใจได้ฮ้องโฮ เบิ่งกายาตนตูหูตาฟัน และแข้วก็คือดามดังยักษ์มาร มาสีนางยังย้าน ว่านั้นขอชีวิตมันบ่ไกล คำผิดต่อมาสีนางนั้น จะพากันดวงกามาเจาะตาสองลูก ผู้ข้ามือนอมัดไว้เอาใจน้อย นั่นแล่นหนี ฝันแต่เพียงส่ำนี้ สะดุ้งตื่นตนลูก คันสิปลุกสองกุมาร ย้านบ่มีนอคำแก่ ลูกไปแก่กองไฟ จับโดนฟืน ขึ้นมาแล้วกะอมเป่า จุดกระบองพองขี้เถ้า ว่าไฟสิลุกได้ใจกะเต้นสะเม็นคิงนะ ถ้าหากเล่านั้นเสยนิ่งบ่ไปบอกคนใด ว่ามีเวียนไป สิไล่นำได้จำจอง งูคอทางตะวันเยี่ยม เตรียมตัวพองย่านสันขณะนั้น ดวงจันทร์นะ กะเห็นคือนอจังเสากะดอยเป่าจอกฮอนนะ ใจมาสีงอนลมมอนอยู่เสียงนะ ตาชำเนียง คันดูบุตรกะลูกรุ่นสองน้อยนะ คันสิก่อยเจอเอาลูกไปเพราะเป็นหมู่ โยมแม่เอ้ย โอ้ย โยมแม่บ้านกุดกงเอ้ย โอ้ย คันสิก่อยใจเอิ้นเอาลูกไปเพราะเป็นหมู่พ้องย่านลูกทั้งคู่ ตื่นตระหนก โกกควางมาสียอง นั่นคอยยองนะ กุ๊ก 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 กาเว้า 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 กาเว้าคือเสียงแหบแท้ยายมื้อนี้ บ่แม่นมันอยากกินน้ำติ โอ้ย คันสิก่อยใจเอิ้นเอาลูกไปเพราะเป็นหมู่ พ้องย่านลูกดอกทางคู่ตื่นตระหนกโกกห้อง มัดสียองนั่นคอยยอง เราได้พัดผ้าของหัวแทนนะ มาเนาไพ ไผสิตาย ให้เบาใจอันเรื่องความนอกฝันนี้ นะ เป็นหรือตายไปหาพี่ภาษามีสิดีกว่าจากฟันดีหรือว่าสัวมาสินางนั่นบ่หูอดสาสู่อย่างงงพอแต่ถึงอาสมแล้วอยู่ยังเสด็จพี่ดอกเงี้ยวก็ประตูสามทีกาบธุรีนอนนิ่ง เสียงพี่ติงตัวอ่างมาสีนาง นั่นนิ่งอยู่ มาดสีลอ ฟังดู นะเถิงยานพระพี่ไอปนมวาย แล้วนั่งของนั่นดอกนางพี่พระ โอ้ยเอ้ยน้อ น้อ เด้